เตา
เฮ้ย
จะถีบหน้ากูเหรอ
ไปเอ้ยไปรับวันเว้ย ยังเหนื่อยยังเหนื่อย
มึงจะเหยียบกูทำไมเนี่ย
ก็ลองเหยียบดูดูว่ามันจะวิ่งไหม
เต๋า
สาวดอกดอกดินได้รางวัลแล้วสาวดอกดินได้รางวัล
หลายคนไม่ใช่รถ
เองเองก็ได้ด้วยตามมาเอาเด็กวางก่อนก็ได้ ค่อยๆวางดิเออ
ไม่เป็นไรหรอก
ทำไม
อุ้มมันมาตั้งนานมันยังไม่ร้องสักแอะ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัล
ไอ้เตา หน้าตาเลิกลักเลิกลักมาเนี่ย ทำงานสำเร็จไหมวะฮะ
อ้าวสำเร็จดิ นั่นไงดูนั่นนั่น
ไหน
นี่ดักแด้มั้งเนี่ย
โอ้โห นี่เด็กนี่หว่าเนี่ย
เด็กสิโอ้โห
โอ้ยและเด็กผู้ชายด้วยเนี่ย
นี่แกชื่อ รู้ได้ไงว่าเด็กผู้ชาย
มีดอกจำปีแหลมเปรี้ยวเลยเนี่ย
ตามเอ้ย
อืม
ดมไม่ได้ ไม่ได้โปยเซียน
เออหยอกล้อ
นี่โอ้โหท่าทางยายต่อมจะเป็นห่วงหลานแกมากอะเนาะ
ทำไมเล่า
นี่แกเชื่อไหมข้ารักหลานเข้ามาได้นะข้าออกวิ่งนำมาก่อนเลย
เออ
หันไปดูอีกทีนึงยายต่อมจะคว้าเสื้อได้อยู่แล้วข้าไม่รู้ไปทำไงจะโจรตัวใช่ไหมล่ะข้าก็เลยกระโดดขึ้นรถสิบล้อยายต่อมวิ่งแซงรถสิบล้อไปเลยเป็นไง
โอ้แกคงจะรักหลานแกมากเลย
วิ่งไวมาก
นี่ไอ้เต่า
ฮะ
โอ้โหนี่เด็กตัวแค่เนี้ยมีสร้อยใส่กับเขาด้วย
อ้าวก็ลูกแม่ทัพลูกแม่ทัพ
ฮะ นี่มึงตัวยังวัวยังควายไม่มีสักเส้นหนึ่งเลยแล้ว
อ้าวคุณตาลทำไมพูดอย่างนั้น
ทำไม
คนเราเนี่ยมันจะมาดูถูกกัน
อ้าวก็มึงไม่มีอะ อะไรอะไรโชว์อะไร ไอ้เต่า
ทองอาทิตย์
ของอาทิตย์
ใช่
อาทิตย์อะไร
อาทิตย์ทีชุบที
ไอ้กระจอกเส้นถนวดกุ้งเท่านั้นนะ นี่ต่อไปนี้นะมึงไม่ต้องใส่ทองอาทิตย์แล้ว
อ่า
เดี๋ยวมึงได้ตังค์จากกูนะรับตังค์ไปปุ๊บก็ไปซื้อทองใส่ปั๊บ
เอ้ย
นะ
ได้เลยเอามาดิเอาตังค์มาดิ
อะไร ตังค์อะไร ก็ตังค์อะรู้แล้วอยู่ที่กระเป๋ากูเนี่ยแหละแต่ว่ามึงไปอาบน้ำอาบท่าให้เรียบร้อยซะก่อนนะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าให้หอมฟุ้งมาเลยนะเดี๋ยวมึงก็มารับตังค์จากกูแล้วก็ไปซื้อทองใส่
เอามาเลยไม่ได้ไง
ไม่ได้กูไม่ชอบให้ตังค์คนตัวเหม็น
เรื่องมากกันด้วย
มึงบริการหน่อยสิ
เตรียมเตรียมเตรียมตังค์ไว้เลยแล้วกัน
เออ
คาแอะอาบแป๊บเดียวนะขันขันจะกระทั่วตัวแล้ว
เออ ไม่ต้องรีบนะ โอ้ เอ็นเด็กคนนี้มันมีวาสนานะ แต่เสียดาย ที่มันเกิดมาเป็นมารหัวใจของลูกสาวเรา ถ้าเด็กคนนี้ยังมีชีวิตอยู่ ลูกสาวเราปรเตียงต้องไม่มีความสุขถ้าอย่างนั้นไอ้หนูอย่าว่าลุงใจร้ายเลยกูขอชีวิตมึงเถิดวะ
แล้วแล้วมีไอ้โม่งกลับไปเฮ้ย
ฮะ
เอ้ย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  โอ้โห งงขุนตาล
เอ๊ะ เรื่องนี้มีไอ้โม่งได้ไงน่ะ พืช ตายเขาตากกูตากหลุดตรงเนี้ย เดี๋ยว อะไรกัน ฉันจะฆ่าเด็กทั้งที ไอ้โม่งมาจากไหนในบ้านฉันเนี่ยก็ไม่มีใครนะลูกสาวปรเตียงก็ไม่อยู่บ้าน มีไอ้เต่ากับฉันเพียงสองคน ฉันก็คงไม่ใช่ ปรเตียงก็ไม่อยู่ ไอ้เต่า ไอ้เต่า ไอ้เต่าเว้ย
ว่าไง
ไปไหนมา
โอ้ย อาบน้ำ
อาบน้ำอาบน้ำไม่เห็นเปียกเลย
เฮ้ย อะไร ฮะ
เขาให้เหมาอ่ะ
อะไรวะ ไม่ ไม่มีแบงค์ย่อยวะพ่อ
มึงก็ให้เขาไปทั้งแบงค์เลยสิ
ฮะ
ให้เขาไปเลย
เอาแล้วแกเราแบงค์เยอะกว่าข้าอีกอะ ไม่คิดจะมีน้ำใจ ซื้อข้าวเกรียบเขากิน
กูทรัพย์น้อย
ทรัพย์น้อย
เออ
แหมจะโว้ย คล้ายๆลิเกมีโอ้โหคนตั้งเยอะตั้งแยะไม่ขายขายลิเก <laughs> โอ้เดือดร้อนต้องไปหาตังค์อีก เอาเอามีทอนไหมเล่ามีทอนป่ะไม่มีอีก ไม่มีไง เอาละ เดี๋ยวแกคอยดูนะข้ามีน้ำใจ
อืม
ซื้อเดี๋ยวจะรอดูคนในงานว่ามีน้ำใจเท่าไหร่ ฮะ อะไรนะ อะไรนะลูกอันนี้ด้วยใช่ไหมได้ อันนี้นะ ห้าร้อย แล้วไม่ต้องมาแล้วนะ อ่านี่ไป สองอันเลยอันนี้ด้วย เอออ่ะอ่ะ ขอบคุณครับขอบคุณครับเออ เออดีใจดีใจเออดีใจ
เออ
เออเออเออโชคดีโชคดีไปแล้ว
เออเดี๋ยวข้างหลังก็มาขายพวกเว้ยรับมาขายบ้าง
อะไรนะ
รับมาขายมั้ง
เราเออเรามาขายเดี๋ยวขายพวกเดียวกันนี่เนี่ยไม่ต้องขายใคร อ่าทางจะดีอะไรลูกเอาไปเลยเอาไปเลยเอาไปเลย เอาไปเลยเอาไปเลย ฮะ อะไรของมึงวะโอ๊ยลิเกมันจะช้านะเฮ้ย อะไร เอาไปเลยนี่เอาโอ้โหนี่ได้อีกแล้ว ฮะ มาเอาตังค์ ก็นั่นไงแบงค์ห้าร้อยได้ไงรวมกันน่ะ อะ เอามาไปไป เอามาเอาไป เฮ้ยคนแถวนี้คบไม่ค่อยได้อะ
โอ้โห ทำไมอ่ะ
มันไปแล้ว ยังไงกันที่กันห้าร้อยอะแบ่งกันดิ
เออไปแบ่งกันคนละสองร้อยห้าสิบ
แบ่งกันแบ่งกัน เออคนละสองร้อยห้าสิบ
พี่เต่าพี่เต่าเขาให้พี่เต่าเขาให้
นี่ครับ
อ่ะดอกดิน
เดี๋ยวเราก็ได้หน้าเวทีใหม่
โอเค
เออ
อ่ะ นี่
อ่ะ
ตังค์ไม่มีหรอกแต่ที่กูอยากรู้เนี่ยในเวลาเนี้ย มีไอ้โมงมาลักเด็กจากมือกูไปเว้ยไอ้เต่า
มีไอ้โม่งมาลักเด็กจากแกไป
อืม
เอ้ยอะไรว่าเรื่องนี้มีไอ้โม่งด้วยเหรอ
ก็นั่นแหละเต้
ฮะ
นี่อย่ามาทำหน้าไม่รู้เรื่องรู้ราวยอมรับมาซะดีๆมึงใช่ไหม
อืม อ่ะ ใคร เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อะไรนะลูก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ไปข้างหลังไปข้างหลังไปข้างหลัง ไปรอข้างหลังตรงนี้ ไปรอข้างหลังตรงนี้
ไปไปลองหลังนู่นให้เขาเล่นลิเกก่อนเออ
เออ เออ แกสงสัยใคร
สงสัยมึงเลย
แกมาสงสัยข้า
เออ
อุ้ย ข้าไม่เป็นลักไอ้โมงอะข้าเป็นแต่ตลก
ไอ้เต่าอย่ามาแชร์เชือนนะยอมรับมา
ฮะ
มึงใช่ไหม
ข้าไม่ได้ทำแม่แกนั่นแหละแชร์เชือนแก เอาตังค์มา
ตั้งอะไร
ก็ตังค์ที่แกจ้างข้าไปรักลูกไปทำมนตาสามพันบาท
แล้วไง
ก็เอาตังค์มาดิ
ก็ตอนนี้ตังค์ไม่มีแล้วมึงอยากได้ตังค์ก็ไปเอาที่โมงสิ
แกจะบ้าไงแล้วข้าจะไปเอาเข้าตัวข้ายังไง
อ้าว ไอ้เต่า
ไอ้
ยังไง
ก็แกเอาตังค์มาแต่แกไม่ให้ข้าแล้วข้าจะไปเอาที่ใครเมื่อกี้เนี่ย
เอาที่ใครกันเรื่องมึงไม่มีหรอก
จะโกงไง
มึงว่าใครโกง
ว่าแกโกง
เออโกงแม่งเลย ทำไมเล่า
โกงกันหน้าด้านด้านด้านอย่างนี้เลย
แล้วยังไง
อ้าวคุณตาล ทำไมแกเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ยังไงจะเอาเก็บฟาดกูเหรอ ไม่ได้เหรอห้าร้อยอะฮะ ว้า เออ
แกโกงเหรอ
มึงว่าใครโกงกูโกงเนี่ย
นิสัยไม่ดี
แล้วไง
อย่างนี้ไม่ชอบอย่างนี้บุรพาไม่ชอบ
เออตามรับรางวัลอีกแล้ว ไม่ได้บ่อยจัง
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอขอบคุณแม่ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
อ้าว แกจะโกงข้าใช่ไหม บ้านนี้บ้านใคร
บ้านกู
ออกจากบ้านแกไปซะเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไอ้เต่ากูต้องเป็นคนไล่มึงมึงออกจากบ้านกูไป
อ้าว แกไล่ข้า
เออ
แล้วข้าจะไปอยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนก็เรื่องของมึง
เรื่องกูกูอยู่กับมึงนี่แหละ
หน้าด้าน
เออกูไปก็ได้ นี่บ้านนี้อาศัยกันอาศัยกินอาศัยนอนมาตั้งแต่เล็กตั้งแต่น้อยนิดหน่อยไล่กูออกจากบ้านโถ่ไอ้เจ้าของบ้านนี่แหละคุณ
กูต้องด่ามึงไอ้นี่ละคุณ ฮะ
บ้านนี้กูไม่ได้อยู่ใครก็อยากได้อยู่คืนนี้กูเผา
จะเผาบ้านกู
อ่ะ
เอาเลยเชิญเลย
ทำไม
ก็มึงบอกจะเผาบ้านกูใช่ไหม
เออ
เดี๋ยวกูจะแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาลงบันทึกประจำวันไว้หากคืนนี้บ้านกูถูกเผานั่นก็คือมึงไอ้เต่า
ป่วยการไปแจ้ง
กูจะแจ้ง
กูไม่มีน้ำมัน
ไปเลยเมื่อกูแยกย้ายไปต้องรู้จักกัน